สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสิบ สองห้าหกห้า กับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะจ้าค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมากันก่อนเนาะจ้า สำหรับลาวพัฒนาวันที่ สิบเก้า แอดจอยให้เด่นอยู่สามตัวเนาะก็คือ สอง สี่ ห้า รูด ผลจากหกตัวออก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง สำหรับล่างสุดหกตัว ศูนย์ หก ศูนย์ หก รูดไปเนาะจ้ามีแต่หาศูนย์เนาะ สำหรับสองตัวล่าง สุดสี่ตัวหนึ่งหนึ่งโอ้โหมาเบิดเนาะจ้า หนึ่งหนึ่งรูดไปเนาะจ้าล่างสุดสี่ตัวสำหรับบนหนึ่งสามสอง สามสองกะได้เฮได้กรีดได้โดดกันอยู่เนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาวันที่สิบเก้าเนาะจ้าเข่าสองสามเนาะจ้า สามสองสองสามจ้าบนจ้า ถือว่าได้ค่ามาม่าปลากระป๋องกันอยู่เนาะจ้าเด่น สองรูดสองเด้งจ้า สำหรับสุดสามตัวกะลุดไปเนาะจ้ามือนี้เนาะ สุดสามตัวก็ลุดไปจากกันยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางลาวพัฒนากับแอดจอยเนาะจ้าวันที่สิบเก้านี่ก็เข่าบนเนาะจ้าสามสองสองสามเนาะจ้าเด่นสองหลุดสองเด้งจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่ ยี่สิบเอ็ดกันเลยเนาะจ้า ก่อนสิไปรับส้มเนาะจ้าก็ขอบคุณทุกการรับส้มจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าแอดจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้า ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าแอดจอยขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้เบาๆเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้า สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่สองหก สองหกแล้วก็เก้าจ้าสองหกเก้าลูดถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็นำไปรูดได้เนาะจ้า สำหรับสูตรตัวจอแอดจอจอให้ เด่นละสี่คู่ อ่าสี่สี่ สี่สี่แปด แปดบวกอีกสี่เป็นสิบสองค่ะประมาณนี้เนาะจ้าสวยงามพระรามเก้ากันเลยทีเดียวเนาะจ้าบวกถึงสิบหกบวกถึงสิบเจ็ดตัวเนาะจ้าสำหรับเด่นสองหลุดสองมีสองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเจ็ดสองหก สำหรับเด่นหกรูดหกมีหกเจ็ด หกเก้า หกหนึ่ง หกสาม สำหรับเด่นเก้ารูดเก้าจ้าเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด สำหรับสุดสามตัวจ้าสามตัวมีสองห้าสี่ สองห้า สี่ สามตัวถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจจังคอยตามเนาะจ้า สองหกสาม หกเก้าสอง คู่เด่นเนาะจ้าหกเก้าสอง แล้วก็เก้าสี่สี่จ้ะเก้าสี่สี่สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับสุดสามตัวเก้าสี่สี่จ้ะ สองหกสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าแปด หกสาม หกหนึ่ง หกเจ็ด สองห้าสองเจ็ด นี่คือแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะจ้ะกะประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้ะแอดจอยขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามแล้วก็เป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้เบาๆเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า